สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องการบริหารเวลามาฝากนะครับ พอพูดถึงเรื่องเวลา คนเรามักจะได้ยินคำพูดเสมอว่าพวกเขาไม่มีเวลา หรือมีเวลาไม่มากพอที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่อันที่จริงแล้วทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่าๆกัน ซึ่งเวลาถือเป็นปัจจัยที่สำคัญ ที่ไม่อาจซื้อหามาจากไหนได้เลย ทุกคนมีต้นทุนในเรื่องของเวลา ทั้งเท่ากันหมด ดังนั้นการบริหารการจัดการเวลา จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องอาศัยเทคนิคมากมาย และมีความสำคัญมาก ถือเป็นสิ่งที่ท้าทายในปัจจุบัน เนื่องจากเราเอามัวเวลาไปใช้กับการรับส่งข้อมูลข่าวสารที่มากเกินไป เช่นสื่อออนไลน์ต่างๆ ทาง Facebook Twitter ก็ถือว่ามีส่วนที่เข้ามากินเวลาของพวกเราไปอย่างมากในแต่ละวัน ถ้าเราไม่รู้จักบริหารให้ดี มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เป็นแนวทางมาฝากในการบริหารจัดการเวลาอันมีค่าให้กับพวกคุณกัน โดยหาหนทางจัดการกับเวลาอย่างเหมาะสมและช่วยชีวิตง่ายๆขึ้นเยอะ โดยการเขียนรายงานที่ต้องทำในการทำพรุ่งนี้ ก่อนเข้านอน อันนี้เป็นแผนวันต่อวันเพื่อป้องกันการลืมและการจดบันทึก จะช่วยไม่ให้คุณหลงลืมและหมักหมมของการทำงาน ทำสิ่งต่างๆอย่างเป็นระบบ ลองใช้การเขียนไดอารี่ สมุดโน้ต หรือบันทึกลงในปฏิทิน เทคโนโลยีสมัยนี้สมาร์ทโฟนต่างๆก็มีแอปพลิเคชันอยู่มากมาย เลือกใช้ได้สะดวก แต่แนะนำหลีกเลี่ยงการเขียนบนเศษกระดาษโพสต์อิทหรือกระดาษเล็กๆ เพราะมีโอกาสสูญหายได้ การเขียนรายงานที่ต้องทำในแต่ละวันยาวเกินไป เลือกเฉพาะงานที่จำเป็น เพื่อให้สามารถทำเสร็จได้ในแต่ละวัน การระบุเวลาให้ชัดเจน การทำงานบางอย่างที่ไม่เสร็จสักที เพราะเราไม่ได้กำหนดเวลาให้ชัดเจนว่าต้องเสร็จเมื่อใด จงพยายามระบุเวลาในการทำงานทุกครั้ง สิ่งสำคัญที่สุดของการบริหารเวลาคือการเรียนรู้การจัดลำดับความสำคัญ เพราะเราทุกคนมีกิจกรรมมากมายที่ต้องทำ จึงควรวิเคราะห์ว่าสิ่งไหนจำเป็นที่ต้องทำตอนนี้ และสิ่งไหนที่สามารถเลื่อนไปทำในสัปดาห์ถัดไปได้ ลองใช้วิธีการเขียนรายงานแล้วให้ลำดับความสำคัญแต่ละอย่าง แต่อย่าให้ความสำคัญเท่ากันนะครับ ให้ไล่ลำดับไป การบริหารเวลาจะพยายามทำให้เสร็จตามที่วางไว้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ เพราะเสียเวลาไปกับเรื่องจิปาถะที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตและการทำงาน ดังนั้นลองสำรวจการใช้เวลาของตัวเอง หากพบว่าเราใช้เวลาอย่างเปล่าประโยชน์ เช่น การนอนตื่นสาย มัวแต่กัดกลุ้มกับเรื่องที่ไม่พอใจ จนไม่เป็นการทำงาน ลองสำรวจตัวเองและการปรับปรุงใช้เวลาตัวเองให้มากยิ่งขึ้น คุ้มกับเวลาที่เรามีให้ทุกวินาที ครับ วันนี้ผมจบเพียงเท่านี้